ประตูระบายน้ำคลองบางแก้วที่บ้านวังกุ่มตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกล่าสุดเนี่ยเปิดบานประตูเพื่อระบายน้ำเพียงแค่บางส่วนลงสู่แม่น้ำยมนะครับเป็นการรักษาระดับน้ำเก็บกักสำหรับชาวนาและเกษตรกรในพื้นที่บางระกำโมเดลให้ผ่านพ้นในช่วงฝนทิ้งช่วงจากปรากฏการณ์เอลนิโญ หลังจากกรมชลประทานได้จัดสรรน้ำสำหรับเพาะปลูกแล้วก็ปลูกข้าวตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนจนถึงช่วงสิ้นสุดการส่งน้ำสามสิบเอ็ดกรกฎาคมจากนั้นให้เกษตรกรและชาวนาเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เรียบร้อยเตรียมพื้นที่รองรับช่วงฤดูน้ำหลากแล้วก็เก็บน้ำสำหรับช่วงหน้าแล้งประมาณสี่ร้อยล้านลูกบาศก์เมตร ทางผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่าปีนี้ต้องใช้การบริหารจัดการน้ำด้วยความประณีตครับหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าฝนจะตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยแต่อาจจะมีฝนตกชุกในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนครับ
จัดสรรน้ำให้กับพื้นที่ลุ่มต่ำ นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของยาเนี่ยคาดการณ์ว่าปีนี้ฝนจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยก็คือจะเกิดภาวะเรียกว่าเอลนิโญก็คือเรื่องภัยแล้งเพราะนั้นเราคงต้องไปหาจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนนะครับเพื่อให้ไม่เกิดผลกระทบอีกอันหนึ่งก็ต้องคำนึงเรื่องการเก็บกักน้ำไว้ด้วยเพื่อใช้ในฤดูแล้งในปีหน้านะครับเพราะว่า สถานการณ์ของฝนเองมันน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเพราะนั้นคงต้องเก็บกักน้ำในพื้นที่แหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆอาคารของชลประทานต่างๆเพื่อให้สามารถเก็บกักน้ำเต็มเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
สำหรับเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนตอนนี้มีปริมาณน้ำเก็บกักอยู่ที่ร้อยละสิบแปดนะครับซึ่งในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนก็ต้องมาประเมินกันต่อว่าจะเก็บน้ำได้เพิ่มเท่าไหร่เพื่อเป็นน้ำต้นทุนในปีหน้าด้วยครับส่วนโครงการขนาดกลางไม่ว่าจะเป็นประตูระบายน้ำวังสะตือท่านางามที่ใกล้จะก่อสร้างแล้วเสร็จก็เริ่มเก็บน้ำได้บ้างแล้วมีพื้นที่เก็บกักประมาณแปดล้านลูกบาศก์เมตรขณะที่บางระกำโมเดลเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้ก็เป็นปีที่หกนะครับมีพื้นที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่โดยกรมชลประทานกำลังสำรวจหาพื้นที่เหนือจากจังหวัดนครสวรรค์ครับที่กักเก็บน้ำในรูปแบบเดียวกันกับโครงการบางระกำโมเดลได้ตั้งเป้าเก็บน้ำเพิ่มอีกประมาณ สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อรองรับน้ำหลากของลุ่มเจ้าพระยาในอนาคตครับ